สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกคนไปชมบรรยากาศไร่หมุนเวียนของแม่หาดกันนะครับทุกคน นี่ครับ เราก็มาถึงแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสวนนะ เป็นของเขานะเนี่ย บรรยากาศดีมากครับทุกคนดู นี่ บรรยากาศโคตรสวยอะทุกคน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะ บรรยากาศยามเช้าก็จะประมาณนี้นะทุกคน นี่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นกระท่อมของเขานะทุกคน ไว้เก็บข้าวเก็บของไว้หลบฝนนะ นี่ก็จะประมาณนี้นะทุกคน สวยนะ แล้วเราก็มาเจอตัวนี้นะทุกคน ผมจำชื่อมันไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะทุกคนตัวเนี้ย เมื่อก่อนก็มีเยอะนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอตัวมันละ นี่ สามารถกินได้นะ แต่ว่าผมจะปล่อยมันไปนะทุกคน นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศไร่หมุนเวียนนะครับ สวย <laughs> แล้วเราก็มาเจอตั๊กแตนตัวหนึ่งครับ นี่ กำลังกินต้นข้าวหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ แล้วเรามาเจอไอ้ตัวนี้ ตัวนี้กินได้นะทุกคน สามารถกินได้นะตัวเนี้ย ตัวสีดำนะ นี่ มีตัวสีดำก็ต้องมีตัวสีน้ำตาลด้วยนะ นี่ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะทุกคน แล้วก็มาเจอหนอนตัวนี้ ลายมันก็สวยอยู่นะ นี่ ผมเดินมาก็ใกล้จะถึงไร่ของพ่อผมแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระท่อมเป็นหลานเป็นหลานเลยนะทุกคน ของชาวบ้านกันนะ นี่ แล้วก็มาเจอตัวนี้นะทุกคน ตัวสีแดงนะ มีตัวสีแดงก็ต้องมีสีเหลืองด้วยนะครับ นี่ ตัวนี้จะมีลายด้วยนะ นี่ และแล้วเราก็มาถึงไร่ของพ่อผมกันแล้วนะครับทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นกระท่อมที่พ่อผมทำไว้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาถอนหญ้านะครับ นี่ครับ หญ้าเต็มเลยนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ขอถอนหญ้าก่อนนะ <laughs> หญ้าเต็มเลยทุกคน นี่ ก็ขอลาก่อนนะฮะ สวัสดีครับ